ทำไมน้องดูผิวเนื้อของน้องน่ะหมดเลือดไปแล้วเนี่ยฮะเป็นไข้อะไร เป็นไข้บอกไม่ถูกนะเจ็ดวันดีสี่วันร้ายนั่นแหละก็ไม่อย่าไปตากอากาศมาก สมัครตัวทานตากอากาศก็บังเกิดเป็นไข้ไม่ดีอย่างเงี้ยพ่อเคยเตือน มันมรมรสุมนี้มันดูลมมันไม่เหมาะน้องนะอย่าบังตากลมไม่มาก ออกไป ขอบคุณ อ๋อนี่ลูกพญาไสเลยนี่ครับนพไกรเออดีจะนบ พ่อแกกับข้าน่ะรู้จักสนิทกันดี เคยไปมาหาสู่ด้วยกันดีมาพบลูกก็ได้คบค้าสมาคมกันต่อไปอีก ครับขอบพระคุณอย่างสูงพ่อพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้โกหกนะ หากวันไหนชัยยุทธได้แต่งงานกับนางอารีเทนสำเร็จแล้ว พ่อจะยก ลูกของพ่อให้แต่งงานกับเจ้าเลย ครับขอบพระคุณอย่างสูง จกโลกเศร้าให้ก็แม่เอ้ยมันโลกแตงโลกนึก ออกจากปีที่ได้แล้วไม่เอาใครนี่ นี่เอ่อ บุตราไปแล้วไม่ค่อยสบายต้องพักผ่อนไปตามเรื่องลุงไม่แปลกอะไรหรอก ไอ้เรื่องความชั่วความดีเป็นอะไรงั้น จะไม่ต้องตกใจนะไอ้เชื่อว่าพ่อของเจ้า ยังมีความสามารถพอเรื่องไอ้สินทรจะไม่ต้องตกใจมันคนจน ไอ้โรยังเงิน ต้องการให้มันตายต่อมาไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้มาเดี๋ยวนี้ก็ได้มันตายได้ ไอ้เรื่องจะช่อขายมันยังไม่สำเร็จเอาไหม พ่อจะเอาคืนได้จำนวนแสน ครับ <laughs> ดีมาก เออไม่ต้องตกใจลูก พ่อเคยไปเที่ยวบ้านมาแล้วทั้งสมัยหนุ่มๆพอไปค้าไปขายเนี่ยมันจนมากทีเดียว จนจนไม่มีข้าวจะกิน อย่าไปวิตกไปรำพันอยู่ทำไมจัดการมันตามเรื่องเลย ครับเรียบร้อย เมื่อทันใดนั้นสายตามาถึงนิเวศ มาตอนนั้นสายตามาถึงเก็บ คอยสังเกตเห็นเขีย มันแปลใจ ลัดดาจะชื่นบานนี้ก็สำลันใจ เที่ยวหน้าใหญ่รีบนำ พวกโจรไพร ก้าวมาอย่างแข ไม่น่าจะจำได้ อ๋อชัยยุทธอ้าวดูดีแล้วดา สุดท้ายเดี๋ยวจะปลื้มไปนักหน้า พบสินทรหรือเปล่า
ไม่ได้พบมัน พี่มันอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่นี่ชื่อไงเนี่ยชื่อไง
ฉันลึกคารัตดา
ชื่อรัตดา
ค่ะ พ่อต้องไปจอมโจรพอดี ไอ้สินทรมันฆ่า ฉันต้องการตามฆ่าไอ้สินทร เพราะในไหนแท่งในหนูนุ้ย
โอมทีนี้มีนี่ในนุ้ยในนุ้ยในสิ้นในนุ้ยในเท่งแต่ในสินสินทรไม่มีมีแต่สินราย
อยู่นี้แล้วสินรายนั่นน่ะ
อยู่ที่นี้
เอ๋ เอาเลย
สินรายไหนครับมันบอกมันอยู่อ่า ในพระนครนครศิลป์เหมือนกันเนี่ย ชื่อไงชื่อสินสินรายตายแล้วไอ้สินทรต้องมาหยอกตัวอยู่แล้ว แม่พ่อเลี้ยงศัตรูเราไว้ในเมือง
ไปไหนนี่สินทรเนี่ยอาสินรายนี่
ไปทำงานกลับแล้วหรือยังก็ไม่ได้รู้บุตรา
คะ
สินต่ออาสินรายกลับหรือยัง
ไม่ทราบ
กลับแล้วบอกก็ด้วยนะมีผู้หญิงต้องการพบตัวอยู่ที่นี้
ท่านจะบอกเขา พี่สินมาแล้วหรือพี่นี่
มาแล้วจ้ะ
เหนื่อยไหมคะ
รู้สึกเหน็ดเหนื่อยไปหน่อยแต่เห็นหน้าคนรักแล้วชื่นใจ
อืม พูดอะไรแล้วแหม อายอายไหมคะมาเหน็ดเหนื่อยแล้วจูบเขาจะเหงื่อแหมไม่มีอย่างอาย พี่สินคะมีผู้หญิงต้องการพบตัวพี่อยู่ก็รอคอยอยู่
โอ้ผู้หญิงเลยจ๊ะ
ค่ะ
อยู่สวยไหมก็อยู่สวยนั่นแหละ <laughs> ขอบใจ
หืมออกชื่อผู้หญิงแล้วนะบายใจเลยนะพอเสือใช้
น่ากลัวมุนยิ่งไงหนุ่มนะปั่นหึ่ง
ไม่ใช่หึ่งเถอะเกลียดแหล่นี่
โม่มัน โม่มันเคืองอ๋อมึงฟังเล่แต่นี่ คุณยิ่งเขาว่าเขาไม่หึ่ง เขาเกลียดเล่ อย่าดอกปวด ไอ้คนชายก็ไม่จะกลัวเมียแต่ไกลหรอกมันฆ่ากันแล้วหมด เขารออยู่ที่โนอนนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปพบเขาสิ
แต่ยานะพบกับพบนายฉันขอนะ อย่าไปจีบไปพนันมานี่เลยฉันเสียใจ
แล้วพี่ไม่เป็นไปอย่างนั้น
ไม่เป็นไปแล้วเวลาเป็นไปรู้
เปล่า อ๋อ <laughs> นึกว่าคนอื่น
บายใจอะนะสิ้นสิ้นใจนะนี่คนเดียวที่ได้อยู่ เสียใจหม้อปริน
ใครเป็นใครเด็กโกมาแต่ไกลเดี๋ยวหรอก
ใครอะต้องการเหรอ
ไม่ฉันไม่อ้วน ฉันรู้ว่าเทนายเทพร้าย
ต้องการอะไรอะแต่กูพูดได้เมื่อไอ้เทงเทงเข้าใจผิดไปเหรอ แม่ชื่อสิ้นไรสิ้นไรพี่น้องชาวบ้านอันนี้ยายทินทร
คนนี้เลยทินทร
ค่ะ
เป็นศัตรูต่อผมแล้วพอมาเลี้ยงไว้ทำไมอ่ะ ไม่ได้รู้เหตุผลเลย แม่ไอ้เลวนี้มาเป็นศัตรูต่อลูกกู
เข้าใจไหมล่ะ สินทร
คนดีเธอจะฆ่าฉันก็ยอมตายเพราะในเมื่อเธอเป็นเมียฉันแล้ว
เมียเหรอเมียที่ไหนจะเป็นเมียคนเมื่อไรเนี่ย
เป็นกันเลยเมื่อลอกรบกันในลอกแท่งกันแรกก้อนนั่น แล้วลองแท่งกับมิดเล็กๆก้อนนั้นว่าอย่าให้ตายกันแต่ตัวยอมแพ้เด่นลั่นดิ้นตัวมันกอดข้อแล้วก็วางไอ้ทุกก้อนนั้น เธอเคยเป็นเมียกันแล้วเลยจ๊ะ
เสียใจ
เคยเป็นเมียเข้ามาแล้ว
ค่ะไม่ได้รู้ว่ามันเป็นสินทร ไม่เคยรู้จักหน้า
พอตกลงเธอต้องเสียไปได้แล้ว เอาเลยจับมันเลย อวดดีนะอวดดีนะ
สินทรว่าไงฮะ แกอวดดีนักนะ
มึงจะฆ่ากูหรืออีเลวอียิงกาก ชาวบ้านแถบนี้จะเยินสรรเสริญเยินยอมในระดามึงฆ่าผัวมึง ทำลายศักดิ์ศรีผัวมึง
อ่ะมาก เดี๋ยวนี้อ่ะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งฆ่า
เอามาทุกคนเตรียมตัวเดินทางไปเลย
มึงทั้งสองอย่าเพิ่งทำตัวไม่ปลำไรยอมตายกันเลยเพ่ไป ตามนายมึงไป พ่อหลานครับพ่อพาไปฆ่าที่พระนครโกสินทร์นั่นนะอ้าวตกลง <laughs> ตามสบาย ไปพวกเรา ไอ้สินทรอวดดีนักนะมึงนะ เก่งนะ มึงรู้หรือเปล่าไอ้สินทรไอ้เลวฮะ ว่ากูเนี่ยไอ้ชยุทธ มึงแย่งนะกูไอ้ฉิบหายไอ้หวัดดีเก่งนักมึงเก่งนัก ฮะ แค่เราเดือดเพื่อน เรายอมตายดีกว่าทำทำทำอย่างนี้กูไม่ทำให้มึงตาย ทำให้มึงหลับ ให้มึงจำว่ากูนี่แหละไอ้ชัยยุทธ มึงเบ่งเมียกู แล้วภายหลังมึงไปทะยบร้อยแปดพันเก้าไอ้ฉิบหายไอ้อวดไอ้โอ้ย อวดเหรอ ถูกแต่หน้าแน่น้ำตาเธอไหลแปลด แม้แต่แค่ชีวิตก็เราคิดมา ถึงงานวัฒนาเวลาสบาย เชื่อใจคนไม่ได้แล้วไม่มี ไม่กดแต่ไม่เหมือนไม่ยากับคนครอด มันจึงปอดเด็ดขาดทางศาสนา ผิดแต่ไกลเลยต้องว่าแต่น้องน้ำตา เจ้าเตนะเจ้าชาย ตัวตานี่ยังลืมไม่ลง ชั่วแกมีความดีของแกจอดแล้วนี้ เราถวยทอดรุดอะไร เมื่อตอนบุกไพร
ว่าไงไอ้สินทรยศไอ้จิตวันนี้โอ้ย เราเด้อ
ขอโทษที ท่านผู้ที่มีเกียรติฉันดูไม่ได้แต่แล้วนี่ คุณไม่แต่หน้าข่มขืนแต่ทำลายชีวิตสินธร ฉันเกลียดสินธรฉันไม่ได้รักสินธร แต่ชั่วดีกับสินธรเป็นผัวฉัน ฉันขอทีพี่สินธร ฉันฆ่าคุณไม่ลง สินธรขอโทษที่น้องกระทำพี่เพราะความโกรธ
มึงฆ่ากูเถอะ ลัดดาจะมาร้องไห้เป็นมายาทำไมเนี่ยครับ ฆ่ากับฆ่าเธอไม่ชายไอ้หนุ่ยคนเราชัวลุยอยู่แล้ว ข้าไม่ลัดดานี่แกชัวแกเสียใจว่า สิ้นทนนี่ฆ่าพอแกกันนี่ไม่น้ำแกมาได้กับสิ้นทน ข้านี่คนเราคนยิ่งนี่ถ้าฆ่าพวกตัวตายแล้วตัวเป็นไม้รอดจังหวัดตรังไม่เคยหาน้องตัวเชื่อไหม นึกว่านั่น เคยออกเยอะ อีลัดดาเมื่อพวกมันตายหรอมันฆ่าหรอกถ้าไรกูมันฆ่ากูได้แล้วกันนี่เป็นไม้รอดชาติ นั่นปลาปลานานาเรามาเมาก็ไม่แน่บางทีที่ว่ามัน นะเรื่องกันเลยกัน คราวนี้พอดีตัวเชื่อไหม
ฉันนึกคิดขึ้นมาได้ใช่ไหม ฉันไม่ยอมค่ะ อภัยนะพี่นะ พี่สินธร น้องดาจะขออภัยโทษทีดาว่าพี่ ดูถูกพี่นึกว่าสงสารน้อง
มึงฆ่ากูได้เถอะอีลัดดากูไม่ยอมอยู่เป็นมนุษย์ต่อไปอีหญิงทรยศอีหญิงกาก มึงทรยศต่อหน้า ปากมึงบอกว่ารักผัวจนตลอดชีวิต ไม่เท่าไรนักมึงคิดทรยศไปนำพรรคพวกมาฆ่ากู เขาว่ากากีสองใจโมราสองใจมึงยังเลวว่าโมรากากีไปอีก
ว่าน้องว่าด่าน้องแต่น้องไม่เสียใจ น้องผิดแล้ว จะฆ่าแต่ใจเมตตาคุณเหนือกว่า
ว่าไงลัดดา
เป็นเรื่องความจริง ฉันไม่ยอมไหมค่ะ
ทำไมเวลัดดาเว้ย ไหนมันเรื่องอะไรกันนางลัดดาเนี่ย มันไม่ยอมไม่เราเนี่ย บอกว่าจะพาไปฆ่าพาไปยังไงเนี่ยทำอย่างนี้
คุณฆ่าพี่สินฆ่าฉันแต่เดี๋ยวนี้
เรื่องแรกกันนายดูมาเหมือนกัน
เห็นดูอะไรเอามารยาหญิงเนี่ย
มายามันเพ่ เอาไปใช้หน้าได้อะมายาผมยิ่งนี่ ลอกไอ้เราลงไล่ก็ว่าแล้วว่าจะยิ่งมันนำกลิ้งมันไม่บอดจริง ลมพัดเอ็นไม่ตกไล่ไม่ตกพัดเอ็นไล่มาออก น้ำออกรอบอ่ะ ก็ใบมานวลนี่บอลไหนไหนไอ้ แต่คนชายเราคนชายเราไม่มาแข้งมันต่างเปล่าไม่ห้อยไม่ตายไม่ห้อยไม่ มึงแรงๆต่างเปล่าต่อตายต่อห้อยก็ไม่ตายเป็นๆเดี๋ยวมาทอกอยู่หันแล้วลมไปลมแล้ว โอปามาเมื่อเมื่อหรอ
ไอ้ยิ่งทรยศมาคิดคด มาไม่เชื่อคำ ที่ดูหนังสร้างกรรมไว้นักนะ วันนี้ขนข้าตีมรณะกระตบหน้าเทวี แท้ชีวีกุมารแม่เอ้ย
สวัสดี
เออเก่งนัก
รู้ไหมว่าไหนจัดการมันเร็ว
ไอ้ลัดดาไอ้นายทรยศตายเลยเถอะ
หนุ่ย ฉันเห็นใจลัดดาแล้วลัดดารักเราจริงหนุ่ยแก้มือให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการช่วยลัดดาให้ปลอดภัย ลัดดาคนเดียวเขาตั้งสามชีวิต กลัวลัดดาไม่ปลอดภัย
ทำได้
แม้แต่จะโกรธสักเพียงไรไอ้ความเมตตาความจริงเนี่ย เธออดอยู่ไม่ได้ ในคติดังกล่าวแล้วว่าสัจจังเวอมตาวาจาความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ข้าขอตายเพื่อลัดดาเทวี
แต่แรกทำหยดอยู่แม่เอ้ย
เสียงสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งป่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันย่อมแปรปรวนไม่แน่นอนมันหมดไปเป็นหลักธรรมดา ลัดดา ขอยอมสละชีวิตเพื่อผัว ถึงแม้ว่า ผัวจะโกรธก็หล่อนพยายามยอมทำลายศัตรู ไม่ยอม ให้ทำลายคนอื่น ให้หลอนตายซะดีกว่า ดีกว่าจะให้เจ้าชายหมดชีวิต หล่อนจึงพยายามเข้ารบหล่อนนะนึกไม่ว่า ใครจะถึงตัว
ไอ้เลวมึงฆ่าใครลงโอ้ย ไป ลัดดาหมดเรี่ยวแรง
ขอ
ถูกอาวุธของชัยยุทธตกลงมาทันที
โอ้ยโอ้ย พี่สินช่วยน้องด้วยสิน ช่วยด้วย พี่สิน
นี่ไอ้ชิบหาย โอ้ย โอ้ย ชัยยุทธพยายามเอาโอกาสหลบหนีไปได้ทันที
ลงประคองไรจุก ถูกแต่ลอดละแพ้รอยจอดลูลัง นางไม่ไหว สิละสิละดาละดานี่จะลาไปนะพี่นะ คงขาดใจลงในป่า ยอมสละตัว พี่สิน ดานึกในใจว่าดาคงไม่ปลอดภัย สิ่งใดที่ดาว่าพี่ อโหสิกรรมไม่น้อง ชาตินี้ดามีกรรมมาก พ่อตายแล้วไม่หนำ ดาทรยศต่อผัว ดาจ๋าพี่ให้อภัยน้องแล้ว พี่จะรักลัดดาต่อไปจนตราบเท้าหมดชีวิต ดาจะอย่าทำตัวเกินควรไปนะน้องนะ อันตรายน้อยคงจะหาย แค่แรกเรียกกันแล้วว่ามึงว่ากูกัน พอโชคแทงแกตายแล้วไปนะ นี่นะเขาได้เลยแล้วเขานี่ไอ้หนู แพ้เดียวไม่ใช่ที่คนชายแทงพิษกับคนยิ่งแทงไอ้หนูหนุ่ย ใช่เหี่ยวคนยิ่งแทงเพียงมีตาแพ้ระยะท้อง คนชายพลาดพลาดมันอะไรไม่ได้แทงกับมองตายได้เหมือนกันเลยหนูหนุ่ย ดาจ๋าทำใจดีๆน้อยน้องพี่นั่งอยู่แล้วพี่จะไม่ยอมทิ้งน้อง แม้แต่กระดูกพี่จะไม่ยอมทิ้ง ขอบพระคุณอย่างสูงพี่ขา ขอพี่จะทำบุญตักบาตรให้ดาด้วย ชาตินี้มีกรรมชาติหน้ามีจริงเหมือนอย่างว่า ดาจะเป็นของพี่จนตลอดชีวิต ชาตินี้ดาได้ทำบาปหยาบช้าทารุณ ผัวที่รักของน้อง ดาเข้าใจผิดไปทุกอย่าง เป็นอะไรจ๋า ไม่นึกเลยว่าน้องไม่ยอมสละชีวิตอย่างนี้ คนเราไม่ใช่มาถามแต่ชั่วแต่ ความดีมันอย่างมั่งเหมือนกัน แต่แรกอดกันว่า ถ้าเข้าใจกันมันนี้แต่แต่แรกแต่ตัดตึงกับข้าแต่ปันนี้ ชีวิตท่านจะพาไปโรงยมบาบ้านเหล็กดูเขามันอย่างช่วย ที่ว่ามีคน เมื่อมันยมบาบ้านเอกเขาที่ยาถึง ให้แหละเขาไม่จะเรียกโรงยมบาบ้าน เขาเรียกโรงเอตาบ้านในพวกนั้น เราฆ่าเมียเราโดยตรงนะนุ้ย ดามาตายเพราะฉัน แต่น้องดาเข้าใจผิดที่รักของพี่ ชาตินี้นะพี่จะรักน้องนางเดียว ขอให้วิญญาณน้องดาจงไปสู่ความสุขความเจริญเถิด น้องลอยช้างมาคว้างไว้ในป่า ตัวจึงปลูกปรึกษาบรรลุมฟัง ปลูกต้นรักไว้สักครั้ง พอลอยช้างจะรอคอยนี่อย่าน้อยใจ แค่รักนี้ไม่ลอยลาพี่มีลัง ไม่เยอะนางน้องน้องหลัก อย่าคิดไปสร้างรักใหม่
ครับปลูกต้นรักไว้เป็นสักขีพยาน
เมื่อเรามีหลักแหล่งตรงไหนจะได้นำดาเนี่ยไปบรรจุไว้ใน อะไรก็แล้วแต่เราก็ทำได้
ครับ
เป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง
ครับ คณีปลูกต้นรักไว้แล้วตัวทำมือจำได้
จำได้รักโศกมันอยู่ใกล้กันนี่
ครับเทือบนเนินคนนี้เป็นตีกว้างทอบหนองดานั่นละสิ
เรียกว่าคนแม่สีดาพาน้องมาคว้าง รักผีวังเด็ดขาดเด็ดปรารถนา ปลูกต้นไม้เอาไว้ยังใต้ป่า เพื่อตามใดรักไม่โรยรามันว่าที่ ไปรักโซกแต่บนลุ่มที่เขาควัง บุญรอยจังที่มาดินนี้กระทือสังฆา ตามคำพูดที่พระเจ้าโดยเราปา อนิจจานุไหนไม่ได้ไปได้วิญญาณเจ้าอย่างควาว ไม่ทั้งสอง วิญญาณเจ้าอย่างควาวนี่หมายทั้งสองแล้วนี่ อยู่อย่างจองมาว่าไม่ปลาใส ลมพัดโบกรักโชคนางผีไรว่าโอเนลใจผู้ชาย ไม่เลี้ยวเลย ลาไปกาภาวะจาไปบอกผู้ว่า เพ่งทูนหัวใจ แต่อย่าลืมหลัดดา ตั้งหลักซอกคอยส่งใจไม่ไกลเลยแล้วนี้ เชิญชมเชยแม่ตอนปลายนาน้อง เพราะที่ยายมันยังยาวแม่
นั้นหลุมฝังศพของลดา ต้นรักต้นโศกทั้งสองกำลังสูงส่งขึ้นมาทีละนิดทีละนิด และสดชื่นอยู่เสมอแสดงความรักทั้งสองฝ่ายอย่างปกติ เพราะวิญญาณของพระนางไม่ได้ไปสู่สุคติและทุคติ เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับต้นไม้ต้นนั้น นั่นแหละท่านที่รักมิตรที่เคารพทั้งหลาย เขาบอกเวลาใกล้จะตายคนเรานายปรณาเรื่องพุทโธพุทโธอย่างเดียว คืออย่าเรานึกถึงเรื่องโลกียสุข คำว่าโลกียสุขเนี่ย เกี่ยวกับบ้านเรือนทรัพย์สินบนเรือนเหล่านี้มันเป็นโลกียสุขทั้งนั้น มันสุขโดยโลกียะไม่ได้สุขโดย อมตะ เรียกว่าโลกุตระธรรม ฉะนั้นเหตุผลของรักโศกคู่นี้ เขาจะได้รู้ชาติกำเนิดเขาได้หรือเปล่านั้นขอให้ท่านพี่น้องโปรดหาความสำราญจากเราคณะในอันดับต่อไป